เปลี่ยนมุมมอง เกมนี้จะต้องเล่นทั้งหมด 7 วันนะคะ เปลี่ยนมุมมองง่ายๆได้ยังไง มุมมองก็คือการตีความ เราจะตีความให้สิ่งต่างๆในชีวิต ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะตีความอย่างไร การตีความของเรา มันมีพลังไปทำให้เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเป็นไปตามความหมายที่เรามอบให้กับมัน และเราจะตีความได้ดีก็ต่อเมื่อ ใจเรารู้สึกดีค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ในชีวิตของเราหลายๆ ครั้ง เราอาจจะเจอเหตุการณ์แย่ๆมากมาย และทันทีที่เราเอาใจไปจับว่านี่คือเหตุการณ์แย่ๆ เพราะเราจะเริ่มเห็นแต่สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เราไม่ชอบ นั่นคือการโฟกัสอย่างหนึ่ง ใจไปโฟกัสกับสิ่งที่แย่ สิ่งแย่ๆนั้นก็จะเติบโตในชีวิตเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเราไปโฟกัสกับสิ่งแย่ๆ เราจึงมองไม่เห็นสิ่งดีๆในเหตุการณ์เดียวกัน ที่มันมีอยู่ เพราะความเป็นจริงแล้ว ทุกๆเหตุการณ์มันจะมีทั้งดีและแย่อยู่ร่วมกันเสมอ นั่นคือสมดุลของธรรมชาติค่ะ มันจะไม่มีดีอย่างเดียวหรือแย่อย่างเดียวได้หรอก แต่สิ่งที่เราเห็นว่าดีหรือแย่นั้น มันจะแผ่ขยายมากขึ้นในชีวิตเราก็ต่อเมื่อเราใส่ใจเขา ก้าวแรกที่เราจะเริ่มตีความหรือเห็นแต่สิ่งดีๆก็คือ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นให้ถามตัวเองก่อนว่าเหตุการณ์นี้มีอะไรดีๆบ้าง ให้มองหาแต่สิ่งดีๆค่ะ เพราะเขามีอยู่แล้ว เขามาพร้อมกัน เมื่อเราหาเราถึงจะเห็น ก็เหมือนกับคำพูดที่พูดว่าเมื่อมองหาจะมองเห็นนะคะ พอเราเริ่มเห็นเราจะเริ่มตีความใหม่ว่า อ๋อ นี่คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะ พอเราเห็นแล้วเราจะเริ่มหาทางนำเอาสิ่งดีๆที่กำลังเกิดขึ้นมาใช้ประโยชน์กับชีวิตตัวเองได้ยังไง แล้วกระบวนการต่อไปมันจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เมื่อใจเราไปจับที่สิ่งดีๆ หาสิ่งดีๆ รับรู้สิ่งดีๆ แล้วนำเอาสิ่งดีนั้นเข้ามาใช้ในชีวิต เรากำลังโฟกัสที่เรื่องดีๆที่เรากำลังได้รับ เรื่องดีๆนั้นจะขยายเติบโตในชีวิตเรา จนไปบดบังเรื่องไม่ดีที่มาพร้อมกันให้เล็กลงไปเรื่อยๆ และเมื่อไม่สนใจมัน มันก็จะเริ่มหายไปจากชีวิตเรา เราจะเริ่มชินกับสิ่งดีๆที่เรามองหาและรับรู้มากขึ้น จนมันจะกลายเป็นนิสัยหรือความเคยชินของเราไปในที่สุด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้คุณเริ่มมองหาว่ามีอะไรดีๆเกิดขึ้น แม้ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอาจดูไม่ดีมากขนาดไหนในสายตาของคุณ แต่เมื่อเริ่มตั้งคำถามว่าสิ่งดีๆในเหตุการณ์นี้คืออะไร เซ็นเซอร์ในตัวเราจะเริ่มค้นหาและหาจนเจอสิ่งดีๆนั้นแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเจออะไรหนักหนาขนาดไหน ไม่รู้ว่าจะทำยังไง หรือตั้งรับอย่างไร ให้คุณคิดเข้าข้างตัวเองไว้ก่อนว่า สิ่งนี้มาเพื่อมอบอะไรดีๆให้คุณบ้าง เมื่อคุณเริ่มเห็นสิ่งดีๆที่คุณกำลังได้รับ คุณจะเริ่มตั้งตัวเพื่อรับมือกับเหตุการณ์นั้นได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างนะคะว่า เหตุการณ์เดียวกัน มันจะมีทั้งดีและแย่ได้อย่างไร เช่น ฝนตก จริงๆแล้วเหตุการณ์ฝนตกมันคือเรื่องธรรมดาของธรรมชาติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นชาวนาที่กำลังปลูกข้าวอยู่ นี่คือเรื่องที่ดีทันที แต่ในทางกลับกันถ้าคุณเป็นชาวนาที่เพิ่งจะเก็บเกี่ยวข้าว แล้วนำข้าวที่เก็บเกี่ยวมาตากแดดไว้ให้แห้ง ฝนตกมันจะกลายเป็นเรื่องแย่ๆของคุณทันที สิ่งต่างๆหรือเรื่องอื่นๆ หรือทุกเหตุการณ์มันก็ไม่ต่างจากเรื่องฝนตก สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นตามเหตุที่สร้างให้มันเกิด มันคือเหตุการณ์ที่เป็นกลางๆ มีทั้งดีและไม่ดีที่จะมาพร้อมกันเสมอ แต่หน้าที่เราคือตั้งใจมองเห็นสิ่งดีๆ เพื่อจะรับเหตุการณ์ดีๆในชีวิตก็เท่านั้นเอง กลับมาที่ควอนตัมฟิสิกส์นะคะ ว่าสิ่งที่เราคาดการณ์หรือคาดหวังให้เกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นตามที่เราคาดหวัง พลังแห่งการโฟกัสและอำนาจในโลกแห่งควอนตัม แม้ว่าคนคนหนึ่งจะอยู่ในเหตุการณ์ดีๆ แต่ถ้ามุมมองหรือความคาดหวังของคุณแย่ คุณก็จะเจอแต่เรื่องแย่ๆ และในทางกลับกันแม้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ๆ แต่คุณโฟกัสแต่สิ่งดีๆ คุณจะสามารถพลิกให้เหตุการณ์แย่เกิดดีขึ้นได้จำให้ได้ว่าอะตอมจะแปรเปลี่ยนหรือเคลื่อนไหวตามการคาดเดาของผู้เฝ้าสังเกต คุณแค่เริ่มคาดเดาให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นแค่นั้น แล้วอะตอมหรือเหตุการณ์จะเริ่มแปรเปลี่ยนไปตามการคาดเดาของคุณ ในโลกนี้ทุกสิ่งเกิดจากอะตอมค่ะ ความคาดเดาของคุณมีพลังกับสิ่งในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ เริ่มรู้ตัวเถอะว่า คุณวิเศษขนาดไหน ที่ได้เกิดมาพร้อมพลังอำนาจนี้ มันไม่บังเอิญหรอกที่คุณได้ครองพลังนี้ จงใช้พลังนี้สร้างชีวิตที่ดีงามของตัวเอง พร้อมกับสร้างโลกที่ดีขึ้นไปพร้อมๆกัน วันนี้ให้คุณเริ่มตีความให้กับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นของวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้าง แล้วส่งความรู้สึกขอบคุณให้กับเหตุการณ์ดีๆ แล้วเริ่มมองหาว่าคุณจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ที่กำลังเกิดขึ้นได้ยังไง เรื่องนี้มีอะไรดีๆให้คุณบ้าง และคุณจะเริ่มสร้างสิ่งดีๆจากเหตุการณ์นี้เพื่อจะมอบประโยชน์ให้กับชีวิตตัวเองและคนรอบข้างอย่างไร ให้คุณตีความให้มันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ แล้วน้อมรับเอาสิ่งดีๆนั้นเข้ามาใช้ในชีวิต คุณจะเล่นกับการมองหาสิ่งดีๆที่มันกำลังเกิดขึ้นในแต่ละวันแบบนี้ต่อไปอีก 7 วันติดต่อกันนะคะ เล่นให้สนุกค่ะ